สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ธนญชัยแฟร์เท็กซ์
ครับผม ครับ
ไปช่องเจ็ดอีกหนึ่งไฟต์
ครับ
ช่องเจ็ดไปมากี่ไฟต์แล้วน้อง
อ่า สามครับสี่
สามไฟต์ไม่เกิด
เกิดเกิดไปนี่ครับ
ต้องบอกว่าไปช่องเจ็ดเกิดไปเนี่ยนะ
ครับผม
เจอแรมโบ้เล็กรุ่นน้อง
ครับ
ฟอร์มที่บอกว่ากำลังมาดีๆแต่รุ่นน้องล่าสุดนี้ก็ไปแพ้รุ่นพี่อย่างเจ้าเพชรอู่ทองมา
ครับ
ยังไงบ้างศึกษาเทปเขาจะยัง
ครับก็ไม่ประมาทครับเขาก็เป็นมวย ขึ้นชื่อว่าแรมโบ้ครับแต่ว่าเขามีทุกลูกเขาเดินได้เขาถอยได้เราก็ไม่ประมาทครับเราก็เตรียมอาวุธของเราไป ครับผม
เราในประเภทบู๊ดุดันเลย
ครับ
ยังไงบ้างไฟนี้ไปลูกไหนน้อง
ก็ ไปครบทุกลูกครับ ครับผม
ไฟสุดท้ายเราต่อยเมื่อไหร่
ตอนนี้ครับธันวาครับ
บุรีรัมย์
ครับ
วันนั้นเจอใคร
เจ็ดพันครับ
เอกสารวันนั้นก็ชนะแต่ว่าเจ็บตัวนิดหน่อยโอเค
ครับแจ้งเกิด แจ้ง
อายุนามเท่าไหร่แล้วปีนี้
ครับผม
อายุนามเท่าไหร่แล้ว
ยี่แปดครับ
แปดก็ถือว่ายังไม่ได้แก่มาก
ครับผม
กำลังพุ่งขึ้นได้อีก
ก็ยังได้อยู่ ครับ
ฝากแฟนคลับหน่อย
ครับก็ขอฝากพี่น้องแฟนผมนะครับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ธนญชัยแฟร์เท็กซ์ครับ
ครับ
แล้วก็เชียร์ค่ายมวยของแฟร์เท็กซ์ก็ส่งเข้าประกวดหลายหลายที่อยู่ครับก็ส่งกำลังใจเชียร์ด้วยครับผมครับ
ครับผมนี่ครับเสียงธนญชัยครับ
ครับผม
นักชกจากบุรีรัมย์ อ่ะสวัสดีครับมาดูเจ้าหง ธนญชัยแฟร์เท็กซ์ครับ มีโปรแกรมนะครับมาทำนะอาทิตย์ เจอกับแรมโบ้เล็กต่อโยธาครับรุ่นน้องฟอร์ม ที่กำลังมาดีแล้วครับ อาจจะไฟที่แล้วนี่แรมโบ้เล็กเนี่ยจะพลาดท่ารุ่นพี่อย่างเพชรอู่ทองมาครับ เคยลงข่าวไปว่าตัวนี้นี่ต่อไปเนี่ยอนาคตมวยจะดี แต่มันยังไม่รู้จะอยู่ถึงอนาคตหรือเปล่า ก็เหมือนพี่หลองบอกแหละนักมวยแต่ละคนนี่ไปได้ไกลนะ ถ้ามีค่าน้ำมัน พี่หลองบอกแต่ละคนนี่ไปได้ไกลถ้ามีค่าน้ำมัน
อุ๊ดช่วยมาหน่อยอุ๊ดมันคือคือสุดหนักอย่างพวกนี้